Rebuild the Jade Chamber? That's a huge project.
The Jade Chamber belongs in the sky amongst the clouds.
When I first set foot in the Jade Chamber, I stood at the edge of the platform and looked down upon Liyue Harbor far below. However, it is not only out of consideration for myself that I have built the Jade Chamber anew at this time. I hope the Jade Chamber will always float in the skies above Liyue Harbor, bearing witness to the prosperity and peace of the human world.
Deep down inside, I wish I could slow down time. I feel very fortunate to be right here, enjoying the fireworks and enjoying the view of Liyue Harbor.
And step. Flags up. Observe.
The Divine Damsel of Devastation is your upcoming opera, right?
It's the story of a girl becoming a hero.
Perhaps the little girl was not as brave as the opera makes her out to be.
Transfiguration! Do your master's bidding!
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมท่านผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับผมทาง Genshin Impact นะครับผมได้ปล่อยเป็น trailer ของ แพทช์ สองจุดสี่ เข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูเป็นเรื่องของวิเคราะห์รายละเอียดของ trailer นี้กันนะครับผมว่ามีเป็นอีเวนต์อะไรบ้างตัวอะไรมาใหม่แล้วก็ map อันไหนมาใหม่นะครับผมก็ก่อนเธอจะเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ อ่าอย่างแรกเลยแล้วกันเรามาดูในสิ่งที่คนคาดหวังกันมากที่สุดเลยดีกว่านะครับผมมันก็คือ Yunjin กับ Shenhe นั่นเองนะครับผมซึ่งใน trailer นี้เนี่ยก็จะมีเป็นการเปิด gameplay จริงๆของทั้งสองตัวนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมก็คือที่ผ่านๆมาเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยก็จะเป็นภาพหลุด gameplay ทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่ง gameplay ของจริงเนี่ยก็คือทั้งคู่ก็เท่มากๆเลยนะครับผมทั้ง Yunjin เนี่ยก็น่ารักนะครับผมแล้วก็ Shenhe เนี่ยก็ดูเท่มากๆเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ใน patch นี้นะครับผม อีเวนต์ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ Lantern Rite อีเวนต์ Study in Potion อีเวนต์ Eight Locales Over Mountain and Sea นะครับผมแล้วก็อีเวนต์ Wind Trace นะครับผมก็ซึ่งอีเวนต์แรกเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ Lantern Rite นะครับผมก็คืออีเวนต์เนี่ยค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะครับผมก็คือช่วงแรกเนี่ยก็จะมีระบบให้เรา craft แล้วก็จุดพลุได้นะครับผมก็ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็น่าจะใช้ในการแบบว่าถ่ายรูปเท่ๆนะครับผมแล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยก็จะเป็นให้เราหมุนเง่านะครับผมให้ตรงกับรูปที่กำหนดไว้นะครับผมแล้วก็ช่วงที่สามเนี่ยก็จะเป็นให้เราขับเรือแล้วก็ไปยิงศัตรูตามจุดต่างๆนะครับผมแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการตีบอสมังกรน้ำนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยผมว่านะก็น่าจะเป็นบอสตัวเดียวกันกับที่ถล่ม Jade Chamber อันที่แล้วใน Story Quest เลยนะครับผม ซึ่ง quest นี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวละครที่เราอยากเล่นเอามาไว้ในทีมได้แบบถาวรเลยนะครับผมซึ่งตัวละครที่เราจะรับได้เนี่ยก็จะมีเป็นสิงขิว Yunjin เบยตู เสียงเลี่ยง Ningguang ซินหยานหยานเฟยแล้วก็ Yunjin แล้วก็ชงยุนนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถรับเข้ามาได้ประมาณน่าจะประมาณหนึ่งตัวนะครับผมเลือกเข้ามาในทีมเราได้เลยซึ่งก็ผมแนะนำได้ตัวไหนก็ไม่ค่อยแนะนำได้นะครับผมแต่ตัวที่ไม่แนะนำเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมก็คือเป็นชงยุนกับซินหยานนะครับผมก็คือแล้วก็เสียงเลี่ยงด้วยนะครับผมที่ไม่ค่อยแนะนำด้วยความที่เป็นแบบว่าสีดาวธาตุไฟที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยควรจะรับตัวที่เรายังไม่มีในทีมนะครับผมหรือว่าธาตุอะไรที่เรายังไม่มีในทีมเราเนี่ยเราก็ควรจะรับมาเล่นเลยนะครับผม และในอีเวนต์นี้เนี่ยเรายังสามารถรับ skin Ningguang ได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็เวลาต่อมาเนี่ยมันก็จะมีเปิดขายเป็น skin ของเคอร์ชิ่งนะครับผมก็คือใครที่เล่นอีเวนต์นี้แล้วเนี่ยก็สามารถรับเป็นของ Ningguang แล้วก็ถ้าใครอยากได้เคอร์ชิ่งเนี่ยก็เติมกันเอาเองเลยนะครับผม อีเวนต์ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์อ่ะ Study in Potion นะครับผมก็คืออีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีให้เราผสมยานะครับผมแล้วเราก็จัดทีมลงดันเนี่ยโดยที่เราเนี่ยสามารถเอาน้ำยาที่เราผสมเนี่ยนะครับไปใช้ในดันอันนั้นได้นะครับผมซึ่งก็น้ำยาเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น stat ต่างๆของตัวละครเราได้นะครับผม อีเวนต์ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ Eight Locales Over Mountain and Sea นะครับผมโอ้โหชื่อยาวจริงๆเลยก็คืออีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีให้เรานะครับไปไล่ถ่ายรูปทานุกิตามจุดต่างๆของ map นะครับผม อีเวนต์สุดท้ายก็จะเป็นอีเวนต์ Wind Trace นะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะคล้ายๆ Prop Hunt เลยนะครับผมถ้าใครเคยเล่นนะก็คือแบบเป็นอีเวนต์ที่เราเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นทีมหาแล้วก็ทีมซ่อนนะครับผมซึ่งทีมหาเนี่ยก็ต้องหาทีมซ่อนที่ปลอมตัวเป็นของต่างๆใน map นะครับผมส่วนทีมซ่อนเนี่ยก็จะให้เราเลือกปลอมตัวเป็นสิ่งของต่างๆใน map แล้วก็หลบทีมหาให้ได้นะครับผม แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเป็น quest Hangout ของ Yunjin กับ Ningguang ให้เราเข้ามาเล่นด้วยนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของเกาะใหม่นะครับผมซึ่งเกาะใหม่นี้เนี่ยก็จะเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็เกาะนี้เนี่ยก็จะน่าจะมีเป็นเกาะที่มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับผมซึ่งศัตรูตัวใหม่ในเกาะนี้เนี่ยก็จะเป็นหมาป่าอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าหมาป่านี้เนี่ยก็จะไม่เหมือนหมาป่าในเกาะสึนามินะครับผมก็คือจะเป็นหมาป่าธาตุน้ำกับธาตุไฟฟ้านะครับผมก็แล้วก็จะมีศัตรูตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันดีนะครับผมก็คือดูภาพไปแล้วกันนะครับผม แล้วในเกาะใหม่นี้เนี่ยก็จะมีเป็นบอสตัวใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งบอสนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสที่มีสองตัวนะครับผมก็คือสองตัวในสนามเดียวเลยนะครับผมก็คือจะมีเป็นหมาป่าธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟฟ้านะครับผมซึ่งความยากของไอ้บอสสองตัวทั้งสองธาตุเนี่ยก็คือมันทำ combo กันดีมากเลยนะครับผมทั้งธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถทำเอฟเฟกต์ช็อตได้นะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยถ้าเล่นตัวที่แพ้ทางทั้งสองธาตุนี้แบบธาตุไฟอะไรเงี้ยก็อาจจะตีบอสนี้ได้ยากมากๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวละคร reroll เข้ามาด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็น Shenhe กับเสี่ยวนะครับผมซึ่งทั้งสองตู้นี้เนี่ยก็จะมีเป็น Yunjin อยู่ในตู้ด้วยนะครับผมแต่ว่าหลังจากสองช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นจงหลี่กับ Ganyu นะครับผมซึ่งก็หมายความว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็คือ patch นี้เนี่ยก็จะมีเป็นจงหลี่ Ganyu แล้วก็เสี่ยวมาเป็นตัวละคร reroll สามตัวเลยนะครับผมก็แล้วแต่เลยก็จะสุ่มเป็นตัวอะไรดีก็คืออยากได้ธาตุน้ำแข็งก็เลือกเอาแล้วการทำคลิปไปแล้วนะครับผมก็คือเป็น Shenhe หรือว่า Ganyu นะครับผมหรือว่าใครอยากได้ธาตุหินเนี่ยก็จะมีเป็น Yunjin กับจงหลี่นะครับผมแต่ว่าจงหลี่เนี่ยจะดีกว่า Yunjin อย่างหนึ่งก็คือจงหลี่เนี่ยห้าดาวแล้วก็เกาะหนากว่าด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น ดี พี เอส ธาตุลมนะครับอย่างเสี่ยวนั่นเองนะครับผมก็ใครอยากได้ตัวไหนนะก็ไปเลือกกันเอาเองเลยนะครับผม ก็จะกลับไปแล้วนะครับสำหรับการสรุป trailer Genshin แพทช์ สองจุดสี่ ที่จะถึงนี้นะครับผมก็ใครอยากสุ่มตัวอะไรก็เก็บเพชรรอเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Witness to the prosperity and peace of the human world.
Deep down inside, I wish I could slow down time. I feel very fortunate to be right here, enjoying the fireworks and enjoying the view of Liyue Harbor.